วัสดีครับพบกับผมช่องสตรีครับวันนี้จะมาไล่ห้าสามรางเดิมครับไล่ตามน้ำหนักคนขับนะครับอันนี้จะให้น้องมาขับนะครับคนเจ้าของรถคันนี้หนักเก้าสิบครับอันนี้หนักเก้าสิบพอดีนะครับ อันนี้ก็ไล่สเตอร์คร่าวๆก่อนนะครับสเตอร์สเตอร์หน้าสิบสามสเตอร์หลังสามเห็นนะครับแล้ว เจ้าของรถว่าท่อเดิมมันเสียงดังครับแล้ว ใส่ท่อหมู นี่ครับท่อเดิมครับ มันดังนะครับ พอดีเปลี่ยนท่อใหม่ก็ต้องไล่ใหม่นะครับ ไปฟังเสียงท่อหมกครับ อันนี้แบบไฟเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวให้น้องไปไล่ใหม่ครับให้น้องไปขับดู เอค่าค่า ค่ายังวะจำไปเลย เอ เอฟ อาร์ นะครับ นี่อุปกรณ์ที่ใช้ อี ซี ยู เหมือนเดิมครับ นี่ครับใครมาครับ ไปนอนเดี๋ยวพาห้องกัน
ทำมาจอ
นี่ครับบันทึกหน้าจอไว้นะครับ คันนี้ห้าสามล่างเดิมครับคนขับหนักเก้าสิบนะครับไล่ตามน้ำหนักคนนะครับ อันนี้อันนี้ แรงบ่
ร้อยห้า
ฮะ
ร้อยห้า
ปล่อยหานะไว้นะเออ
โอ้ยยังได้
เท่าไหร่ฮะ
ว้าว
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบครับหน้าไม้
อี
มันมันเกียร์ซีมันตื่นบ่
นะครับทรงเดิมทรงเดิม
ไอ้เกซี่ตื่นเลย
เดี๋ยวมาดู
ตลอตลอ
มาหาเหมือนกันเลย
มาดู มาดูหน้าไม้นะครับ อันนี้ร้อยยี่สิบ จี นะ
นี่บ่เห็น
ห้าสามทรงตลอนะเห็นบ่
อืม
เดี๋ยวมาดูค่า เอ บาร์ นะครับเดี๋ยวมา ว่าจะมันตื่นน้ำมันหรือตื่นยังไง
เกือบหู เจอหลุมยังยังไง
อืม
มือเดียวน้ำ
อันนี้ก็สต็อปกันเลย แล้วก็ถ่ายคลิปนี้พี่มาตัดเอา
นี่นะรถรถคันนี้
ครับพอดีนะครับสิบสามครับ ตัดรอบนะครับ นี่ครับเปิดรอบไว้แค่ หนึ่งหมื่นห้าห้าร้อยนะครับ ตัดรอบนะครับคนขับหนักเก้าสิบครับทรงตลอ ค่าน้ำมันพอดีนะครับ อู้
ยังจริง
เราขับครับธรรมดามันสะดุดสัญญาณบ่
คนละปีเตอร์ดับเลยรัก ไม่ได้ใหญ่ดับ
ไม่ได้ภูเขาเลยอัดน้ำมันเข้าไปอีกว่าวะ เดี๋ยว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 จะอัดน้ำมันไปอีกสัก สองเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับเราจะไปวิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งครับ นะครับบันทึกหน้าจอนะครับมาดูรันที่สองครับเพิ่มน้ำมันไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูว่า G จะขึ้นหรือจะลดนะครับ ไป ดูคนขับครับดูคนขับโอ้ยหมูบินครับหมูบิน เก้าสิบโลบวกครับทรงตัวเราครับ ห้าสามลากเดิม จมไม้ก็พอแล้ว เร็วหมูบิน เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ รันที่สองในการแบบเออรันแรกในการแบบนะครับ โอ้ผมต่างมาเลย ไม่ได้ใส่
สาวเก่า
ฮะ
สาวเก่าเลยวะ
ครับ
น่ามาสาวเก่า
ความร้อนขึ้นนะครับ ดูครับรถไม่วิ่งเลยครับ
ขาไปแรงอยู่ เกือบหอดร้อยหาแล้ว ร้อยสี่สิบเก้า
เดี๋ยวว่าตื่น
อืม
ความร้อน
ขากลับมาเนี่ยขาวนออกมาปั๊บ หมอกมาปุ๊บหอดร้อยสิบเท่านั้นแหละ
ตืดอู้มึงมันจะมาตืดไอ้ความร้อน
เอาคุณลงมาเปิดได้เหรอ
นี่ครับความร้อนขึ้นครับ จี พี เอส รถนะครับ ร้อยสิบแปด มันคือหัวแน่หรอวะ ใส่หัวเทียนเย็นเปล่าวะ รถอากาศขึ้นขึ้นทุกสีเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูค่า เอฟ อาร์ นะครับ มาครับบันทึกหน้าจอนะครับมาดูรัน น้ำมันหนาเปล่าวะ เพิ่มไป สองเปอร์เซ็นต์ นี่นะ
ต้องเพิ่มจักเปอร์เซ็นต์หนึงล่ะ
อู้น้ำมันบ้าง
วันนี้
คือน้ำมันบ้างไปเลยวะ ดูครับ สิบหก ติดบางไปเลยครับ ต้องใส่ต้องเพิ่มน้ำมันอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับ
จีก็เก่า
เอาก็ติดบางไปเลยวะ
ยังมอตังกันเลยจี
เมื่อกี้เพิ่มน้ำมันไปไหนเอาผิดไฟล์เปล่าวะ
เอาแล้วจูนเริ่มมั่วแล้ว
<laughs> เดี๋ยวจะอัดน้ำมันไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับน้ำมันบางนะครับ ดูนะครับ เมื่อกี้ก็ติดหนาวโอ้พี่ไปลบข้อมูล
เอ๊ะ
แล้วกองมันจูนไหม
ก็มันดับเลยพี่ว่าพี่พี่เก่งมันก็มันรับ
เมื่อกี้ผมไปลบข้อมูลก่อนวิ่งครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะแมปรันที่สามนะครับ มาดูกัน มาดูรันที่สองในการแมปครับเราจะไม่ลบข้อมูลนะครับ อีโค้ดอีโค้ด ไป
รันสามครับรันสาม
หมูบินเนาะ
เคยเข้าหอนยัง
ขับไปธรรมดาก็ได้ จะเป็นอันขับไป
เออเปิดเบื้องกันนะ
ระวังควันครับ
ขี่มาได้อะ ขี่มาเออเออ ยับนะ โคตรดัง
ปิดไฟเลี้ยวเลย แล้ว เมื่อกี้มันคือติดบ้างวะรถบีมันเป็นอย่างวะ
โอ้โห เกินไป ปิดเลยเนาะกูเจ๊
อืม ไปเปิดไปกุญแจกัน บิดคันเร่งมึง
น้ำเจียว
ได้บิดมึง เจ็ดสิบสี่
น้ำบักคัก
ขี่ไป ไม่ได้อัดเบิ่งบ่
ขากลับนี่อัดมาอยู่ขากลับเดี๋ยวไปใส่ใกล้ๆ เกือบฮอดลาน
โอ้โหหนาตึก สิบเอ็ดสิบ มันคือดาวอ่ะ
อุตส่าห์ขี่ชะโลชะโลแทนเล่นไปเรื่อยๆ
น้ำมันหนานะครับ
ให้กันนาเลย
เดี๋ยวจะอัดไฟล์เดิมเข้าไปดีกว่านะครับ ไป ใช่ไหมเนี่ย เริ่มลงทะเลแล้ว
จนร้อน
รันสี่ครับรันสี่
ไป
ตัวขับบอกเหนื่อยแล้ว
อ่ะอีกแล้ว เมื่อกี้ในวิธีไว้เลยจอดพี่เบิ้ง
จะไม่เดินเบ้าวะน่ะ เดินได้แล้ว
คิดว่า จะติดบาง ยังจะบ้าเลยกันนะ มา เปิดเบิ้งมันขึ้นที่ผาที่พกไว้ไหน เออจอดเปิดเบิ้ง
อันนี้ไฟตึง ไหน จะอัดน้ำมันเข้าไปอีกกันเดี๋ยวตัว โอจีเวนลน ร้อย
น้ำไม่ร้อยสี่สิบห้า
ติดบ้างนะ
เฮ้ยเล่งเอง
เดี๋ยวได้สิเลยแต่ว่าเหล็กมาอยู่หรอก
แล้วมันเองวะที่มามันนี่เองตึ๊ดเองมัน
มันสิเล่นหอบ
มันขับมวนบ่ ขับบ่สะดุดบ่ยังกับพวกนะ
เรา สะดุด
ฮะ
มัน
มันสะดุดจะใส่
รอบแรกที่สุดอ่ะรอบสุดในอย่างที่สุดเลยตอนนั้น
ฮะ
เบิ่งมันขับมารอบแรกที่สุด รอบจอดออกคือรอบเปิดเบิ่งกลับมา
อันนั้นเปิดเวลาบันทึกไหมนะ
บอกว่าเปิดเบิ่งสิเปิดเบิ่งขาบิดบิดบิดทีเบิ่ง เห็นมันเด้งขึ้นไปที่หาเมื่อกี้ประมาณ จอดจอจอดเปิด
กล้องนี่คืออะไรอย่างเลยวะ ไหนเรียน อู้น้ำมันนะ
มาให้บ้างมันจอดเป็นที่หาเลยใช่ไหม
หุ่นหนาตึกเลยมันคือมาติดหนาเลยวะ
มันหนาป้ายไหม
แมน
เจอมันเป็นอย่างหรอกบิดไป
กล่องมันมาจูนเองบ่วะ
จำ
โอ้มันคือหนาเองเถอะ
จำปุ๊บ สีหนาเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วก็ตัวนี้ตัดละหูเลยตื้อเลยตึ๊ด ตึ๊ด
เดี๋ยวลองลดน้ำมันเบิ่งจักห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้มันคือหนาเองเลยวะ
ติดหนา เปิดเบิ่งติดหนา
หนาอีกแล้ว
ฮะ อ้าวหากลับร้อยยี่สิบ แน่เนาะ ตัวนี้ร้อยยี่
มาแล้วครับ
ร้อยที่สอง
เอ้าร้อยสิบเก้าจี มาแล้วนี่ ลดอีกบ่วะ
เปิดเบิ้งรอบแรกเราจะได้ร้อยสิบสาม รอบไปรอบกลับร้อยสิบเก้าสิ นี่รอบแรกนะ นี่รอบสอง ถอดออกเนาะ
มันคือติดหนาวะ โอ้ติดหนาไง หัวฉีดใหญ่อยู่ แล้วมันขับสะดุดขับหยังบ่
บอ
คือติดหนาเด้อ นี่ครับสิบเอ็ดสิบหนาครับเดี๋ยวจะลดอีกสัก
ศูนย์จุดห้า
สอง
ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับลดไปหาเลย
รถแห้งรถ
เมื่อกี้ลดยังหาเปอร์เซ็นต์ยังหมดลงอยู่
นั่น
แม่น
เขาชี้ล้วนเหรอวะ
เอา บอก
ที่ห้าแล้วครับยังยังไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวลดน้ำมันอีกห้าเปอร์เซ็นต์ครับ มาครับรันที่ยังเรานี่รันที่หกครับ
รันที่
เอาจนค่ำครับ ไม่ได้เสียนนะครับแต่ลำครับ
ถ้าไม่ติดลำผมเสร็จไปนานแล้ว
คนขับท้อแล้ว ไม่ได้โนพี่ดี
นี่คือ จะสีไหม
เบิ่งเลขมาเลยครับ ไปเดี๋ยวงวนนี้เลย
ตัดลงเนาะ ได้เขาไม่ต้อง ได้ได้ได้ ได้อยู่ไม่ว่าได้นะ
ร้านนี้น่าจะได้ เอาอะไรก็ลดห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เปิดไฟเลยโอ้ต้องเปิดไฟ
รอบนี้มากรอบนี้มาก
หน้าไม้เท่าไหร่ครับ
ร้อยวิ่งร้อยห้าสิบสองครับ
ร้อยห้าสองครับ
แม่งโดดมาปั๊บ รถอยู่ขนาด เออร้อยยี่สิบเอ็ดจีครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับรอบนี้มาครับ
โอ้ร้อยยี่วะเฮ้ย อยากติดหนาจะหน่อยเลย
ตบสี่นะ
บอ ตัวมันตกหลุม
สี่ไหลอ่ะ
ติดหนานิดนึงครับ ต้องติดหนาอยู่นี่ ตัวนี้ตัวนี้นอนมาโดดโดดขึ้น มีหมอก็ขึ้นละ พูดแล้ว
มาร้อยยี่สิบเอ็ดเนาะ
รอบแรกร้อยยี่รอบสองร้อยยี่สิบเอ็ด
แสดงออกมาแล้ว
ทีแรกรอบสองอ่ะนอนมาแล้วแต่รถมันยูเทิร์น
เออ นอนนอน
รถมันยูเทิร์นปุ๊บลุกขึ้นขึ้นเลยทับซีรถยูเทิร์นลุกขึ้นขึ้นหมอเกาเลย
เอาน้ำมันก็ยังติดหนาอยู่
ทิศหนาเขาเดินแลนนี่อยู่
มาครับอันนี้ลดน้ำมันไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ กำลังจะอัดไฟเข้าไปนะครับรอบที่เจ็ดนะครับ รอบนี้จะเป็นน่าจะ น่าจะได้นะครับรอบนี้นะครับ เราลดไปที่ละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาครับเก็บรายละเอียดนะ เดี๋ยวลดมากเดี๋ยวลงทะเลนะครับ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเราไปดูตอนอัดไฟเสร็จแล้วไปเทสเลยกันเลยครับ ไปคลิปยาวเลย พอแล้ว